พรุ่งนี้มีอะไรบ้าง น้องซีนเป็นไงมั่ง ได้เดบิวต์เปล่า สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะดู เอฟ โฟร์ กัน ตอนนี้ก็สี่ทุ่มสี่สิบสองแล้ว ในวิวเขาน่าจะเอามันแล้วนะ สวัสดีน้องแฮร์รี่ แฮร์รี่ใช่ไหม ทำไมพี่ยังไม่นอน นั่นน่ะสิ จริงๆฉันควรจะนอนตั้งแต่สี่ทุ่ม วันไหนที่มี เอฟ โฟร์ เราจะนอนดึก เพราะเราจะดู React React จากแฟนคลับนี่แหละ <laughs> ไม่ได้ดู React จากช่อง อันยอง มาดูซิว่ามีใครมาดูบ้าง น้องซินสรุปได้เดบิวต์เปล่า ใช่ครับ Adidas เป็นไงบ้างน้องแฮร์รี่ ช่วงนี้งานเยอะเปล่า อ่า ไม่เห็นคอมเมนต์น้องซินอะ เธอไม่ได้เดบิวต์หรอก หรือเปล่า ขอให้ไม่ได้เดบิวต์ ไม่อยากให้ป่วย ผลยังไม่ออกเลยจริงหรอ ขอให้ไม่เป็นไร สาธุ ตอนนี้ดีขึ้นไหมอ่ะ อ๋อเมื่อวานเราเพิ่งโทรคุยกันนี่นะ ผลน่าจะออกพรุ่งนี้เปล่า สวัสดีค่ะ อะไรที่เธอสนใจ เป็นไงบ้างคะ กับริตา เรื่อยๆเลยโตขึ้นแล้วลุกไม่เด็กแล้ว <laughs> เฮ้ยถ้าหน้าเราเด็กอะ ยังไงก็ต้องเด็ก <laughs> เราอย่าคิดว่าอายุมันจะมีผลกับหน้าของเรา ถ้าหน้าเรายังเด็กเราต้องมั่นใจเข้าไว้ ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้งานเยอะๆ เดี๋ยวถ้าเราเรามีเงินเรารวยเดี๋ยวเราจะจ้างนะมาเป็นในแบบ <laughs> แต่ตอนนี้เรายังไม่ถึงตอนนั้น <laughs> คุณชอบกินผลไม้อะไรมากที่สุด ต้องต้องพูดว่าไม่ชอบดีกว่า เราเป็นคนชอบกินผลไม้มาก แก้มผมเยอะเกินอ่ะ ใช่เหรอ แฮร์รี่ แฮร์รี่ แต่กรอบหน้าก็ชัดนี่นะ เป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า จำไม่ได้ว่าแฮร์รี่เป็นลูกครึ่งอะไรนะคะ อเมริกันเปล่า จริงๆเราก็มีแก้มนะ แต่เราพึ่งหมอ <laughs> ไม่งั้นเราก็ต้องออกกำลังกาย แต่เราชอบเก็บแก้มไว้ให้หน้าเด็ก ถ้าจะทำเราจะทำแบบกรอบหน้า แล้วเราก็จะเก็บแก้มไว้ แต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ไม่เรียกว่าผอมลงอ่ะเหมือนมันไม่ได้สู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน half Thai half English อ่า ความลูกครึ่งเราเข้าใจนะ เหมือนกรรมพันธุ์มันจะ มันอาจจะไม่ได้ลงที่ตัวอาจจะลงที่หน้าใช่ไหมบางคน แต่นี่ลงทั้งตัวลงทั้งหน้า ถ้าเราบวมปุ๊บเราก็จะบวมหมดเลย แต่ร่างกายเราจะเซนซิทีฟเรื่องแบบพวกแป้ง พวกโซเดียม เราเป็นคนอ้วนง่าย บวมง่าย มันก็เลยอาจจะดูใช้ชีวิตยากนิดนึง แต่เราก็ต้องคุม กินน้ำไปเยอะ แต่ช่วงนี้กินน้ำน้อยมาก ปากแตก อืม ปากเราแตก สู้ๆครับบรู <laughs> น้องซินขอให้รอดปลอดภัยเด้อ ถ้าติดก็ขอให้ไม่หนัก สวัสดีค่ะ มิวสายซับเป็นไงบ้างคะจาก อี พี สิบเอ็ด ฉันบอกแล้วว่า ฉันต้องถามว่ามันมีซีนนี้ด้วยเหรอ <laughs> คือจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกนะ เราก็ไม่ได้กลับไปดูอะแต่ว่าเราไม่ได้กลับไปดูบท แต่เราคิดว่ามันไม่น่ามี อ่ะเราเอารูปมาอวด พี่เขาเพิ่งส่งรูปฟิล์มมาให้ สดใส แดดเปรี้ยง <laughs> สดใสแบบแดดเปรี้ยง อ่าฉันแอบสุดไม่เอาดีกว่า เพราะว่าฉันรู้ว่าพวกนี้อัดคลิปไว้แล้วก็แคปเก่งที่สุดในโลก รอดูพร้อมกันแล้วกัน รูป อ่ะให้ดูคร่าวๆสักรูป เพราะว่ารูปนี้ต้องสแกนก่อน รูปนี้ต้องสแกนก่อน มันอยู่ในโพลารอยด์ปากแตกอะ ไม่ชอบเลย แต่เราชอบแกะปาก เราก็ไม่รู้นี่นะ ใช่จริงๆหนูก็ไม่รู้ หนูก็รู้ว่าไม่มีใครรู้ <laughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลิตาจะออกมาไหม ตอนแรกอะมีน้องเขามาคอมเมนต์ใช่ไหมว่า อี พี หน้าจะเจอลิตาหรือเปล่า นี่ก็ตอบไปว่าลิตาจะออกมาหรออย่างเงี้ย คือเราไม่รู้นะว่าว่าออกมานิดเดียวอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราแค่พูดพูดไปอย่างนั้น กลายเป็นแบบสปอยเฉยดัดฟันนะคะ เลยพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ คุณชอบบทบาทของคุณในฐานะลิตาใน เอฟ โฟร์ ไหม ชอบค่ะ สนุกดี เราก็สนุกนะ อาจจะในช่วงเวลานั้นที่เราเข้าซีนใดๆอ่ะ มันก็จะมี story ของมันอย่าง แต่ละบทว่าเราเจออะไรมาบ้าง อย่างบางทีบทที่เราต้องซนมากๆ แต่เราไม่ได้มีความสุขในช่วงนั้นน่ะ มันมีเยอะมาก มันก็ พยายาม ใช้คำว่าพยายาม อืม แต่ก็อย่างว่าแหละ มันก็ไม่ได้มีผลกระทบขนาดนั้น กับ ในซีนสำหรับเรานะ แต่ก็กลางๆ ซึ่งว่าวันนี้คุณร้องไห้ คุณต้อง เข้าซีนที่ต้องกระโดดโลดเต้นเนี่ย มันอาจจะยากนิดนึงที่เราต้องคุม เราเป็นคนที่ถ้าเรารู้สึกหรือว่า เรา เราจะแสดงออกมาจากทางสีหน้าโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ สมมติว่าเราโกรธอยู่ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธ <laughs> แต่หน้าเป็นอย่างนี้แล้วนะ ไม่ได้โกรธ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่วา วันที่แปดเดี๋ยวจะเข้าไปหาคุณครูเดียนะคะ พี่มิ้วเว้าอีสานได้บอ เว้าอีสานยังไง <laughs> มันคล้ายๆกันไหม ภาษาเหนือกับภาษาภาษาอีสาน ได้บอเว้าอีสานเละใช่ไหม เราชอบนะ ชอบคนพูดภาษาอีสาน เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบคนที่พูดภาษาบ้าน ภาษาบ้านตัวเองอะภาษาบ้านเกิด เขาเรียกว่าอะไร ภาษาตัวเองอะไปหาเด็กๆ ใช่ วันที่แปดเป็นวันเกิดของซูกัสค่ะ เราอยากซื้อขนมไปให้น้องหน่อย มันเลี้ยงลูกเลยต้องมี Happy Birthday นี่คิดอยู่ถ้ามีลูกก็คงรักลูกมากแบบ support เวอร์ แต่ก็กลัวว่าลูกจะได้ใจอยู่นะ I love you. ทำให้เธอยิ้มได้ สวัสดีค่ะ เราก็รักลูกเธอ <laughs> ลูกเราชื่อสุกัสนะ น้องเป็นผู้หญิง หน้าเหมือนแม่มาก ก็คือหน้า หน้า หน้าทุบอะ หน้าตึงๆอะ หา หารูปสุกัสก่อน สุกัส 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 แต่น้องผอมลงนะ น้องอยู่กับคุณครูเดีย คุณครูเดียเป็นเทรนเนอร์ไง น้องผอมลง น้อง cardio ทุกวัน กระโดดรถเต้น ไม่ได้เจอนานมาก เริ่มง่วงแล้ว จะห้าทุ่มแล้ว พรุ่งนี้ว่าจะปล่อยฟรีแล้วก็ค่อยตื่นมาทำขนมส่งลูกค้า วันนี้ก็เพิ่งได้พักค่ะ เพิ่งมีงานไปทำงานมา แป๊บนึงนะ เราไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ เรากำลังหารูปสุกัด อาชิเป็นยา เจ้าตัวแฉบ นี่จะเทียเอ๊ะ นี่จะแทนตัวเองว่า สุกัดมาหามามี จะใช้แทนตัวเองว่ามามี สุกัดมาหามามีเร็ว เสียงสองเสียงแสนเข้าหมด คุยกับแฟนคลับ สวัสดีค่ะ คุยกับเพื่อน เออ ว่าไง คุยกับแมว สกัด <laughs> หลายมาตรฐานอะแต่สุกัสมันซนนะ แต่มัน มันก็น่ารักของมันอะ แต่ก็โอเค เขาบอกว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ดื้อมากๆ แต่น้องเลี้ยงง่าย น้องไม่ค่อยป่วย มีช่วงนึงที่โควิดที่มันติดกับสัตว์ได้อะ แล้วน้องก็ติด ติดมาจากพวกหมาพวกแมว อย่ายอมให้พิซูค่ะ ใช่ไหม ถ้าเราคุยกับแมวเราก็ต้องเสียงแสน ใครบอกเสียงสองไม่มีอยู่จริง มันต้องเสียงแสน สกัดมาหามามีเร็ว สกัด <laughs> ต้องมีคำว่า สกัดจ้า <laughs> หลายมาตรฐานเนาะ เราพูดไม่ค่อยชัดนะ เราใส่ที่ครอบฟันอยู่ เพิ่งเปลี่ยนได้สองสามวันเองอืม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 สวัสดีค่ะ พี่มิวอนุญาตให้เล่นบอร์ดเมทหรือเปล่าคะไม่อนุญาตให้เล่นนะคะ แต่ว่าถ้าทำแบบ support อะไรเงี้ยได้ แต่ถ้าทำเป็นเรื่องเป็นราวที่แบบ วันนี้ทำไม่รู้ว่ามันใช้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าเราเราก็ยังไม่อยากให้เล่นนะคะ เราก็ต้อง save ตัวเองก่อน อืม เดี๋ยวเราจะไปนอนแล้วนะ เอ้ย มิว can you say เธอขา เธอขา เราไม่ค่อยชินเราไม่ค่อยเข้าปากเธอขา เธอ เธอขา เธอขา มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยเข้าปาก เราเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแบบหวานๆเลยมั้ง ถ้ากับ คนเนี่ยเดี๋ยวก่อน เธอขาเหรอ เธอขา เธอขา เธอจ๋าอย่างนี้เหรอ เธอจ๋า ไม่รู้อะ เออไม่ไม่ค่อยได้พูดมันอาจจะแปลกๆนิดนึง พี่จะนอนยังคะ ใกล้จะนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะไปนอนแล้ว แต่ถ้าพูดกับสุกัสสุกัสจ้า มาหามามี่เร็ว <laughs> หูนี่คือกระดิกแล้วนะ แต่หน้าก็คือ หน้าเชิดใส่คนมาก นี่แหละที่ที่มาของเขาว่าแมวเมิน แต่เวลาเรียกสุกัสทีนี้ต้องลูกอมลูกอมตามนะ แบบแก้เจ็บคออย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหมน้องซิน น้องซินเห็นด้วยไหมคะ เฮ้ยแต่ happy อะ happy มัน แมวตัวนั้นอะคือมัน <laughs> เขาเรียกว่าอะไร นางนางเรียกนางก็เงี้ยว เงี้ยว แล้วอะแต่ว่าซูกัสก็คือ ซูกัสจ้า หูหูนี่กระดิกมาข้างหลังแล้วนะ ฉันรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าหน้าก็คือ หน้าอย่างเงี้ย <laughs> อยากลุกไปเบิร์ดกระโหลกทีหนึ่ง ซูกัสไม่ได้ยินที่หม่ามีเรียกจริงหรอ <laughs> แต่ดุไม่ได้ช่วงนี้ดุนางไม่ได้ กรุณาพูด I love you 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 Hello จะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปนอนก่อน อาจจะสักแป๊บหนึ่ง ไม่เคยเจอสุกันเลย ถ้าไม่ติดต้องได้เจอแล้วนะคะ นั่นแหละก็อยากพามาเจอเหมือนกัน แต่นางซนอะนางซนมาก สุกัสคือแมวอ๋อง มันได้คนมาจริงๆ ได้หมอหมีมาเยอะมาก <laughs> ไปแล้วนะคะ Good night นะ เดี๋ยวสักแป๊บนึงขอเข้าไปส่องไอจีตัวเองก่อนแล้วก็อาจจะนอนแล้ว ดูแลตัวเองนะน้องซีนขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วย ถ้าเป็นก็ขอให้ไม่เป็นหนัก ถ้าได้เดบิวต์อ่ะ ก็ขอให้ไม่หนัก ฝันดีนะคะ มิวสายซับ บ๊ายบาย Good night <laughs> ไว้จะลงรูปให้ดู หารูปก่อน รอพี่เขาส่งมาก่อนเนาะ บ๊ายบาย